โดยปกติเส้นผมคนเราสามารถหลุดร่วงได้วันละ 100 ถึง 150 เส้น ถือว่าเป็นปกตินะคะ แต่ถ้าร่วงมากกว่านั้นน่าจะมีอาการผิดปกติควรจะไปพบแพทย์ เมื่อเส้นผมหลุดร่วงแล้วนะคะ รากผมก็จะกระตุ้นการเกิดเซลล์ใหม่ การเกิดการงอกใหม่ของเส้นผม ปัญหาส่วนใหญ่นะคะ คนที่ผมหลุดร่วงแล้ว ถ้ารากผมเราไม่แข็งแรง ผมก็จะไม่งอกใหม่ จะทำให้เส้นผมบางลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าปัญหาเกิดจากที่เราอาจจะใช้สารเคมีในการดัดย้อมทำสีผมเป็นเวลานาน แล้วก็มีปัจจัยอีกหลายอย่างที่เกิดขึ้นค่ะ Herbal Shampoo Nature Oil เป็น shampoo จากน้ำมันธรรมชาติ มีสารสกัดจากรังไหมว่านหางจระเข้ ผลิตจากน้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว น้ำมันละหุ่ง และแก่นปาล์มปราศจากสารเคมี และยังมีสมุนไพรไทยที่มีประโยชน์ต่อเส้นผมและหนังศีรษะ เช่นใบมี่ ว่านหางจระเข้ รังไหม อัญชัน มะกรูด ขิง มะคำดีควาย ส้มป่อย เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องจะทำให้รากผมแข็งแรง ลดการหลุดร่วง และช่วยกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผม ลดอาการคัน รังแค ช่วยชะล้างสารเคมีตกค้างจากการดัดย้อมทำสีผม ช่วยปกป้องเส้นผม ลดอาการแห้งแตกปลาย เพราะมีโปรตีนจากสารสกัดรังไหม ทำให้ผมนุ่มสลวยดกดำเงางามเป็นธรรมชาติค่ะ